สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวจี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นจี้เครื่องรางที่มีชื่อว่า โดรนก๊อปปี้ระเบิดครับของผมเป็น skin คริสต์มาสครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นคริสต์มาสแบบผมก็ ไปเติมได้นะครับในร้านค้าราคา 35 บาทนะครับ เปลี่ยนแค่ skin นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะ โอเคเนาะความสามารถของจี้นี้ครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเขาได้รับ landmark ครับมีโอกาส 45% ที่เราจะ ผุด landmark ตามทันทีนะครับเมื่อไม่ออกมันก็จะบวกขึ้นทีละ 5% ครับจนกว่ามันจะออกเนาะแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้าง landmark มีโอกาส 55% ยิงระเบิดตามใจฉันแบบสุ่มนะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเขาสร้าง landmark ปุ๊บถ้า 55% ของเราออกครับเราก็จะปาระเบิดไปใส่เมืองฝ่ายตรงข้ามครับ ปาระเบิดใส่เมืองฝ่ายตรงข้ามก็คือ ถ้าเราปาไปใส่เมืองที่ยังไม่ใช่ landmark ครับของฝ่ายตรงข้ามเราก็จะทำลายทิ้งนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราปาใส่เมืองที่เป็น landmark ของฝ่ายตรงข้าม เราก็จะทำการระบายสี2 turn นะครับ ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าถ้าฝ่ายตรงข้าม มีโดรนแดงการระบายสีถามว่าป้องกันได้ไหมก็ป้องกันได้นะครับโดรนแดงป้องกันได้ที่นี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเซตที่ผมจะเล่นก็คือเล่นกับมามอนนะครับ เรามาดูกันว่า มันจะ work ไหมถ้าบิดจี้นี้มาแล้วเนาะ ที่หลายคนเห็นครับ ก็คือ 45 บวก 40% ครับก็คือมันรวมกับอัญมณีของ costume มามอนด้วยนะครับ ซึ่งทางเกมเขาได้ ประกาศนะครับได้ชี้แจงผ่านประกาศ มาเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เนาะก็คือความสามารถของอัญมณี costume จะไม่ถูกเพิ่มเข้าเป็นส่วนหนึ่ง ในความสามารถของจี้เครื่องรางที่มี skill เหมือนกันครับ แล้วก็ข้อ 2 หากคุณติดตั้งอัญมณี costume ที่มี skill เช่นเดียวกันกับ skill ของจี้เครื่องรางจะมี pop-up ขอให้เปลี่ยน อัญมณี costume หรือจี้เครื่องรางทันทีนะครับ ก็คือ skill มันจะทับกันครับเขาบอกว่าอย่างนี้เนาะ ตามที่ผมใส่มาเมื่อกี้นะมันก็ไม่ทับนะมันก็บวกเพิ่ม แล้วก็นำไปลองเล่นดูมันก็ผุดดีอยู่นะ หรือว่ามัน หรือยังไงอ่ะไม่รู้ครับช่างมันนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ตอนไหนครับ แต่ที่แน่ๆครับ ผมลองใส่ตอนนี้ครับมันก็ยังบวกเพิ่มอยู่นะ อันนี้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับเริ่มแรกผมจะขออนุญาตเล่นในแผนที่เซิร์ฟสเก็ตก็แล้วกันนะครับ แผนที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ถือว่ารีวิวทั้ง EVO มามอนรีวิวทั้งแผนที่ใหม่ไปในตัวด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งตอนเริ่มเกมครับกรอบของ มามอนครับค่อนข้างที่จะเท่ครับดูดิครับ มีลวดลายมี skin โอ้โห
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
โคตรชอบครับผม โคตรเท่บอกตามตรงเลย
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
แล้วก็มาเจอกับตัวสร้าง land บ่อยซะด้วยครับ รูรูเบลครับมาดูกัน โอ้โหมีจี้นี้ด้วยครับโอเคครับผมชอบครับ พอดีเลยครับจะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของมันเลยนะครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ว่ามันจะผุดดีไหม 45% บวกขึ้นทีละ5เมื่อไม่แสดงผลนะครับ และก็ ยิงระเบิดตามใจฉันครับ 55% มันจะออกบ่อยแค่ไหนมาดูกัน โอเคครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวนี้ครับ มันรวมกับเปอร์เซ็นต์อัญมณีด้วยครับมันก็จะผุดค่อนข้างบ่อยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหมครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเขาสร้าง landmark เมื่อกี้55% ผมทำงานแล้วนะครับมันก็จะยิงระเบิดใส่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เมืองผุดครับถ้าเอามาเล่นกับมามอน ไม่ต้องพูดถึงผุดดีแน่นอนครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะว่ามันผุด45 เอ้ย 85% ครับถ้าเล่นกับมามอนนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามครับไม่มีระบายสีก็คือหัวร้อนไปเลยครับ
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
บอกตามตรงครับถ้าเจอแบบนี้ คอยดูนะถ้าไม่เชื่อครับผุดอีก 85% ยังไงก็ต้องผุดครับ บอกเลย นั่นไงครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คก็ผุดปาระเบิดก็ผุดครับ โคตร combo ครับเดี๋ยวบอกเลยครับเห็นไหมโอ้โหผุดรัวๆครับ ดูดิโคตรเกรียนครับบอกตามตรงเลย
ลง
ขนาดผมยังไม่ได้ทอยครับดูดิ ยังจะจบวิกแล้ว เห็นไหม
เสี่ยงดวง
ผมทอยสีไปก็คือจบเลยนะนี่ แบบนี้ ยังไงครับรูเบล ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
ผุดไม่หยุดไม่หย่อนครับผุด 85% ครับ ทอยสีไปครับจบเกมไปเลยครับแบบนี้
4
เห็นไหม คือโคตรเกรียนครับบอกเลยจี้นี้
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
ถ้าใครปิดมาก็ไม่ต้องผิดหวังครับ
ชโย
เรียบร้อยครับเห็นไหม <laughs> one turn ครับจบเลยครับโอ้โหจี้ one turn ได้แท้ครับ
ทุน
ถ้าเอามาเล่นกับมามอนนะก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับในด้านของเมืองผุดนะครับ ถ้าหากเราเอามาเล่นกับตัวอื่นครับโอ้โหเจอกับยุนลังครับ เจอกับยุนลังครับมาดูกันว่าเขาพกอะไรมาบ้างครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ดีนะที่ไม่มีหมัดมาด้วยครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อันนี้ใส่มาทำไม โอเคครับเราได้เปิดเป็นคนแรกครับ ก็ทอยสีไปก่อนครับจังหวะนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวขอมาลงตรงนี้ก็แล้วกันครับแล้วก็ทำการวิ่งนะครับ วิ่งแปน teleport ครับ 85% ครับจังหวะนี้ชึบเมืองแม่งผุดดีเหมือนกันครับ
ตาฉันแล้ว
ขออนุญาตครับถอยหลังอีกทีครับ โอเคนะครับ
10สร้างแลนด์มาร์ค
ได้รับ landmark รัวครับจังหวะนี้
ที่ที่จะย้าย
ชึบสวยงาม
แลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็มาตรงนี้ครับชึบ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ครับ โอเคเบิ้ล4ก็ไม่เป็นไรครับ
4
warp มาลงตรงนี้ชึบ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เราก็ยังได้มีสิทธิ์ลุ้นกับเมืองด้วยครับ โอเคมาตรงนี้ก่อนครับ อยู่ตรงลายแรกไม่ปลอดภัยครับ ไปตรงนี้ก็แล้วกันครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมน่าจะมาลงที่จุดสตาร์ทนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลเปิดพิธีมอบรางวัล
เราก็จะได้ ระบายสีครับ ตรงนี้ครับ แต่คลิปนี้ครับผมจะเน้นในเรื่องของ
12
จี้เครื่องรางจี้นี้มากกว่าครับ ก่อสร้างแลนด์มาร์คให้หน่อยเฮ้ย
4
อยู่ล่าง ก่อสร้างแลนด์มาร์คหน่อย โอเค มันจะออกไหม50โหเห็นไหมครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหม 55% ของเราออกครับ ปาระเบิดออกครับ เมื่อกี้ 55% ครับ
ใช้การป้องกันนะ
ยิงระเบิดออกแต่ว่าหมวกผม 80% ไม่ออกครับดูดิโอ้โหแม่งโคตรกากครับ
ใช้การ์ดป้องกัน
ตัดการไหม ตรงไหนล่ะทีนี้ ก็ ขายแม่งไปเลยครับเมืองนี้ครับ ขายไปเลย
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
โอ้โหมันไม่ออก จังหวะนี้ต้องมีกู้ครับบอกเลย
2
กู้ครับ กู้
ไม่นะตาฉันแล้ว
ดูดิหมวกก็ยังอยู่ครบนะแม่งโคตรกากเลยบอกตามตรง 85% แม่งไม่ออกเอ็มแค่ 85 หมวกกี่เปอร์เซ็นต์วะป้องกัน
10
80% ครับไม่ออก
ตาฉันแล้ว
โหแม่งเกินไปครับแบบนี้ เกินไป
9
โอเคครับ
สร้างแลนด์มาร์ค เลือกฟังก์ชันพิเศษ
วิ่งผมหมดแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
พอมาลงตรงนี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะเบิ้ล2ถอยหลังครับเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวเราก็ มีแลนด์มาร์กเองครับ
Double 10
โอ้โหแม่งมันมาแล้วครับตอนนี้มันมาแล้ว น่าจะเบิ้ล12หรือเปล่านะดูจากทรงครับจะออก10ครับเดาได้เลย ดีนะที่มันไม่มีหมัดมาด้วย
ตาฉันแล้ว
โอเคครับถอยหลังไป โอ้โหดูดิไม่เบิ้ลให้เลยครับ
3
33%
สร้างแลนด์มาร์คเสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอเคครับ มีการ์ด 100% ก็อุ่นใจไว้ก่อนครับ
Double 12
ดูสิครับว่ามันจะทะลุอยู่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ปาระเบิดครับ ไม่ปาครับหมดแล้วครับหมวกผม
Double 12
step นี้ก็ใช้ได้อยู่นะผมว่า step นี้นะครับ มีทั้งบัตรเชิญมีทั้ง warp ไปเรียกครับโอ้โหก็ combo อยู่นะ
9
เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วน่าจะไม่รอดครับดูจากทรงแล้วเนี่ย ไม่รอดจริงด้วยครับ โทรศัพท์ก็แหลก
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
เอาแค่เห็นความสามารถก็พอเนาะ
ขอแล้ว
เบิ้ล2ครับชึบ ยังไงก็ไม่รอดครับเห็นไหมเพราะว่าผมกู้ไปแล้วนะครับโอ้โหแม่งถ้าหมวกผมไม่ทะลุตั้งแต่แรกนะมีสิทธิ์ที่จะชนะได้นะ แม่ง 80% เลยนะไม่ออกครับพอฝ่ายตรงข้าม ถ้าอะไรมาบ่อยๆปุ๊บเรามีสิทธิ์ที่จะ แลนผุดครับเรามีสิทธิ์ที่จะแลนผุดได้ครับถ้าแลนผุดไม่ออกมันก็จะบวกขึ้นทีละ 5% ครับสำหรับจี้ใหม่นะครับ แลนผุดไม่พอครับมีปลาระเบิดด้วยครับเห็นไหมโอ้โหระบายสีรัวๆครับถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่พกโดนแดงกันระบายสีมานะโอ้โหเหมือนกับตาแรกเลยครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับก็ ถ้าใครชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV นะครับโอเค รอติดตามกันแล้วกันครับวันพรุ่งนี้ พร้อมกับคลิปรีวิว อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ครับในวันพรุ่งนี้เนาะ สวัสดีครับ